สำบายดีพี่น้อง สาดมาแล้ว สาดมาแล้ว รถเพิ่นหัวแต่แล้ว รถจก หัวแต่จกไปแล้วพี่น้อง เทิงสาดเทิงรถจก แม่ รถจกจกไปเดี๋ยวนี้ ฮ้อนพี่น้อง
เอานี่บ่นะกินข้าว เอาไปต่อเด็กน้อยบ่ ตู้ลำโพงบ่ ได้สลายเด้ เสาที่ว่ากูเมื่อยตู้ลำโพงแล้วถือว่า
เฒ่ามาปูสาด <laughs> นี่ล่ะผู้หม่องได้ดีเนี่ยล่ะ หม่องคู่นี่ล่ะ ได้พอดีเลยนี่ นั่งสูงกว่าหมู่พอดีเลย ปูหม่องคู่นี่แม่ เหมาะเลยปูหม่องคู่
แม่สิถือค้อนบ่ล่ะปูหม่องคู่
<laughs> สูงกว่าหมู่บ่
เขาอยู่ก่อนขี้ดินเขาพ่วงบ่
ก้อนขี้ดินเก่งเด้
<laughs> สูงกว่าหมู่บ่แม่ บ่เป็นหยังแม่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอก สูงธรรมดา
เออ เก็บมาแล้วล่ะ นั่นก็ได้ดอก
เอาหม่องนี้สูงบ่ พี่ พี่ มาพี่
ไว้ให้เด็กน้อย เพราะว่ามันสิมาเบิ่ง
เวทีเพิ่นก็สิมาฮอดหม่องหน้ารถนี่ล่ะแม่ เวทียื่นออกมาอีก แม่ปูไสล่ะแม่ ปูไสล่ะ
นั่นบรรยายนะก้มอยู่
อ๋อ
4-5 ปี
เอาหม่องนี้ดีได้แม่
มันนั่นสูงย่าน
คู่นี่ บ่เป็นหยังดอกแม่ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะแม่เนาะ เฮาบ่มาปูเพิ่นก็มาปูคือเก่าล่ะ ไปแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะรถจกเพิ่น เอ้ย แดด แดด แดด
เอ้ย ของพ่ออีบีอันใดบ่ฮู้แล้วของพ่ออีบี
ปูหม่องนี้กลางเวทีเลยเด้นี่ จ้า กลางเวทีเลยเด้นี่ หน้ามันก็ <laughs> จ้า นี่แล้ว นี่แล้วหม่องนี้กลางเวทีเลย หม่องนี้กลางเวทีเลยนี่ มันก็สิมีฟ้อหน้ายื่นออกมาอีก ประมาณหน้ารถนี่ล่ะ จ้า ฮอดหน้ารถนี่ล่ะแม่ ยื่นออกมาอีก แต่ว่าผู้ไปอยู่ใกล้ข้างหลังก็สิแหงนจั่งซี้แหล้ว
แม่น
จ้า
บ่
บัดนี้เขาเจ้าก็สิย่างถ่ายคลิปถ่ายหยัง พี่น้องก็สิถ่ายคลิปเลี้ยวคลิปหยังล่ะบาดนี้ ย่างบ่ได้นั่งดีล่ะบัดนี้ผู้เบิ่งหน้าเวทีจ้ะ มันอยู่ใกล้โพด แม่น แม่ ส่ำนี้พอดีเลยนี่ เหมาะเลยนี่
สาพื้นหน่อย เอ้ย เจ้าหมดแล้วบ่ สาบ่ ตู้ให้ข่อยอยู่พื้นหน่อย หมดแล้วบ่ พี่น้อง
พุ้นแล้ว หม่องอยู่ติดหน้ารถพุ้นแล้ว ใกล้เวทีก็สิได้แหงนหน้าเด้แม่
ของไผพื้นนี่วะ
พื้นหน่อยเนาะ พี่น้องที่อยู่
ป้าของไผพื้นนี่
บัดนี้พี่น้องก็สิย่างถ่ายคลิป
ของเงาบ่ เออ ของเงา
หม่องนี้ล่ะสำบายเลยนี่ นั่งสบาย พอดีพองามเลย
สังกะสี แต่ว่าเพิ่นว่างานฟรี
งานฟรี งานฟรีส่ำนี้ พอคนบ่ส่ำนี้ สถานที่ส่ำนี้ พอคนบ่แม่ งานฟรี แม่น สถานที่ส่ำนี้พอคนบ่ งานฟรี
ได้มาพอแห้งสิมาอยู่บักไก่
<laughs>
ใส่ของตัว
อันมาสากมาปลูกก้อนหมู่ก็ไปใกล้ๆตัวแม่
แม่น
ยังมาปลูกไก่
จ้า นี่หมู่น้ำบ้านนั่นเพิ่น
อ๋อมีหมู่ว่าติแม่นี่ละแม่เอามองคู่นี่ละเหมาะเลยแม่น
เจ้าอยู่บ้านใดยาย โอ้ยเขาบ่ดอกเขาบ่ปู
มดแดงติแม่
ไปเอายามาใส่เด้อ
<laughs>
เขาบ่ดอกเขาบ่อยากได้
เอ้ยมดแดง
เรา
หลายเอา
ก็เราสิได้มอง
สัมพ่อเพิ่นดึงสาดหนีติแม่
สมพอดีเพิ่นดึงสาดนี้เนาะ หวยหมดปะนี้ ตายแล้วตายแล้ว แท้ๆเขาเว้นไว้แล้วเขาเว้นไว้เนาะ
นั่นเด้แม่ แม่
เขาบ่จอง
แม่
ฮะ
นั่น มองเพิ่นดึงออกบางหันเพิ่นเอาขึ้นมาเทิงคู่นั่น
ปูไว้นางน้ำเลยเด้อ น้ำติล่ะ เนี่ยนั่นติล่ะจังได๋ กระปูมันก็มาติล่ะ
<laughs>
ข่อยบ่มีสาดปูไว้ข่อยนั่ง เออนั่งน้ำก็ได้
พุ่นแม่ทางพุ่นทางนาพุ่น
โอ้เห็นแต่เพิ่นปูสาดกะม่วน โอ้เพิ่นสิบ่เลี้ยวลงเหยียบเฮาบ่
บ่เพิ่นออกเลี้ยวออกลงไปพุ่นน่ะแม่
<laughs> ปูสาดล่ะเนาะลูกเอ้ย เอิ้นเพิ่นมามาเด้อมาปูสาดนำกันเด้
<laughs>
เอิ้นแน่แม่เอิ้นแน่ข้างบ้านใดนี่
อ มาเด้อมาเด้ ออยู่บ้านจานเด้อนี่
อำเภอใดตำบลใด
มาสาวน้อยอยู่บ้านจานอำเภอเมืองศรีสะเกษ
ตะปู ตะปูสาดกะม่วนแล้ว
บ้านน้องคู่อุ้งอิงนั่นล่ะ ปูสาดซื่อๆก็ม่วน
จ้า
ปูสาดเด้อค่ะตอนนี้กำลังมาปูสาดแล้วต้องทีเด้อค่ะเด้อ อยู่บ้านน้องคู่อุ้งอิงนั่นล่ะเด้
บ่ได้ปูดอกเนาะแม่ใหญ่นี่ปูถือกล้วยหมด
อ สวยหมด
พุ่นน่ะแม่ทางพุ่น จังบ่มีหมด
ไปหายามาใส่ไป ยากูก็มีเดี๋ยวจะเบิ่งกูย่านมันขึ้นมาทางใต้
<laughs> นั่นแม่แน่
แล้วว่าเราได้มองคักแล้วว่า
แม่
ฮะ
นั่นแม่แม่ นั่นน่ะพอดีแล้วตัวนั้น
เมียทั่วเราตัวบ้านจาน
<laughs> นั่นละปูนาเพิ่นนั่นละแม่ แม่น
มาก่อนได้ล่ะ
นั่งจักคนแม่คือเอาพื้นหน่อยแท้
มันมีพื้นเดียว มันก็สิมาอีกอยู่ ไปขอหน้าบ่แม่นบ่ ถ้าว่าไปขอหน้ามาแล้วมาลำถ้าว่า
แดดก็แดด
เพื่อเราจะมาดู น้องอุ๋งอิ๋งกันนะคะ FC นะคะ
แดดฮ้อนกับพ่อแดดแดดกับพ่อแดด
แดดกระแดดแต่ว่าเราก็สู้นะคะเพื่อน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แดดก็สู้ค่ะ FC ตัวจริงค่ะ FC ตัวจริงค่ะ ตำบลจานนี่แหละจ้า บ้านดีไอตำบล
ฮ้อนบ่บักละ <laughs> ป๊าด พี่น้องพุ่นนะ เหมารถมาปูสาด <laughs> เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อีแม่กำลังหอบสาดมาอีกแล้ว ไปปูแม่ ไปปูเร็ว มันสิบ่ได้นั่งนะ เนี่ย เอาเลยแม่ สอดแจ้งเลย พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง